เมื่อเจ้านั่งสมาธิเป็นครั้งแรกเจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีตอนาคตและก็ปัจจุบันเห็นก้อนเมกอนนั้นไหมมันก็เหมือนกับความคิดมันขยับและเปลี่ยนรูปร่างแต่ท้องฟ้าก็ยังแต่ต้องไม่ได้เมื่อเจ้าอยากตั้งใจทำสมาธิเจ้าควรเป็นเหมือนท้องฟ้า ความคิดจะบังเกิดความคิดเหล่านั้นจะลายร้อมเจ้าไว้แต่จิตของเจ้าควรจะตั้งมั่นกับการกำหนดลมหายใจแล้วเจ้าจะเจอแต่ความว่างเปล่าเมื่อนั้นความเจ็บปวดความทุกข์และความเครียดก็จะหายไปเหมือนกับก่อนเมฆจากนั้น เจ้าก็จะพบแต่ความสงบ